NASIRI CLINIC Grand Opening คลินิกนวัตกรรมระดับพรีเมียม เปิดตัวพรีเซนเตอร์บอมจิรวัฒน์ Grand Opening อย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับ NASIRI CLINIC คลินิกความงามและนวัตกรรมระดับพรีเมียม ซึ่งงานนี้บริหารงานโดยนายแพทย์วรเดชศิลปชัย คุณสิริมณีอัคราวุฒิการ และคุณวรชัดอย่างตระกูล ซึ่งภายในงานค่ะ พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์หนุ่มบอมจิรวัฒน์เวชสกล Mister Global Thailand สองพันสิบเก้า และรวมพลหนุ่มหล่อตัวแทนประเทศไทย และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเมืองไทย ร่วมงานในครั้งนี้ โดยพร้อมให้บริการแล้วค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจ NASIRI CLINIC
อยากเป็นผู้หญิงที่สวยอยากเป็นผู้หญิงที่ดูดีค่ะก็ก็บอกคุณหมอว่าอยากสวยอยากสวยนะค่ะคุณหมอก็อ่ะคุณอยากสวยเดี๋ยวผมจัดให้ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดคลินิกค่ะคุณหมอก็อยากจะทำให้ภรรยาสวย <laughs> ค่ะก็ก็เลยได้ตั้ง NASIRI CLINIC ขึ้นมาค่ะ
เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตดำเนินการสถานพยาบาล แล้วก็ดำเนินการคลินิกด้วยครับ ทั้งสองอย่างแล้วก็ทำเองนะครับ ตั้งแต่ ต้นจนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ จำเป็นต้อง ทุกตัวที่ต้องใช้แพทย์ทำคือแพทย์ทำหมดไม่ให้คนอื่นทำเด็ดขาด ครับ ก็เปิดมาก็ เปิดมาเพื่อบริการภรรยาเป็นอันดับแรก <laughs> แล้วแล้วก็เพื่อนๆก็มาขอทำเพิ่มเติมไป แล้วก็ บอกต่อกันมานะครับ ก็เลย ก็เลยเอ่อมาถึงนี้ได้นะครับ
เริ่มจริงๆเลยนะคะที่เคยบอกไปแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนที่กลัวเข็มตัวเองเป็นคนที่กลัวการแบบว่าฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เคยทำนะคะแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกับคุณปุ๊กนะคะคุณปุ๊กก็เป็นภรรยาของคุณหมอวรเดชนะคะคุณหมอวรเดชเนี่ยท่านก็เป็นผู้รับใบอนุญาตเองใช่ไหมแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ลงมือทำเองอีกต่างหากแล้วเราอ่ะจะไม่มั่นใจเขาได้ยังไงเขาก็เชิญเราอะนะคะเชิญชวนเราให้มาร่วมบริหาร ให้เราร่วมบริหารซึ่งเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าตัวคุณเปรมเองเนี่ยก็ไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคลินิกเอ่อเอ่ออะไรอย่างนี้นะคะแต่พอเรามาแล้วตอนนี้เราก็มีหน้าที่วางแผน อยู่คุณเปรมจะอยู่ในฝ่ายของการบริหารและก็การ ลูกค้าสัมพันธ์คือเจอลูกค้าต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับสื่อนะคะเพราะNASIRIเราเป็นคลินิกใหม่นะคะเพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราก็ฝากกับ พี่พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกทุกส่วนด้วย ช่วยหนุนส่งเราให้เราเป็นNASIRIเพราะเราไม่ได้คิดแค่จะมีคลินิกเดียวที่กรุงเทพนะคะ เราคุยกับคุณหมอเรามีแผนไปแล้วว่าเราจะมีให้ทั่วประเทศไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใจมากนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็แม่เปรมมากๆนะคะคือแม่เปรมได้ชักชวนให้พุดเดิ้ลมาได้มาลองลองทำที่คลินิกที่นี่ครั้งแรกนะคะก็พุดเดิ้ลรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าคุณหมอเก่งแล้วก็ทุกอย่างเครื่องมือสะอาดแล้วก็ทันสมัยมากๆคือพุดเดิ้ลเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักแล้วก็พักผ่อนน้อยมากแล้วก็พอพุดเดิ้ลได้มาทำเอ่อทำหน้าเอ่อทำหน้าใสที่นี่นะคะรู้สึกว่ามันโอเคมากคือพุดเดิ้ลจะเป็นมีมีมีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าคือแบบว่าหน้าโทรมคือเราเป็นคนที่แบบ นอนน้อยมากทำงานหนักมากๆพอมาเจอคุณหมอคุณหมอก็แนะนำดีมากแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากอยากเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะอยากให้ฝากคลินิกน้องใหม่ที่นี่ด้วยค่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ แย่มากเลยเนาะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะแย่มาก คือวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรามีถึง วี ไอ พี อยู่สี่ สี่ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ที่หนึ่งก็คือเอ่ออยู่ในท่านซื้อไปในในราคา สามหมื่น บาท มี สามหมื่น หกหมื่น หนึ่งแสน และ สามแสน แต่ในหนึ่ง สามหมื่น หกหมื่น หนึ่งแสน และ สามแสน นั้น คุณจะได้รับผลประโยชน์มากมาย คุณจะได้ทั้งได้ซื้อแล้วยังไม่พอปุ๊บคุณก็จะได้มาทำปุ๊บคุณได้ลดเปอร์เซ็นต์อีก แล้วยังไม่พอปุ๊บมี gift voucher ให้อีกนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะNASIRI CLINIC เราเปิดทำการนะคะ เราเปิดทำการทุกวันทุกวันนะคะ ซึ่งตั้งแต่เวลา สิบโมงนะคะ สิบโมงจนถึงตอน สองทุ่มนะคะ มาได้เลยนะคะ มาที่นี่พบคุณหมอจริงแน่นอนที่นี่เราไม่มีหมอกระเป๋าค่ะ